ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณบุษรอนะครับอับดุลลอฮ์นะครับอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน นะครับนะเพื่อเป็นนะบารอกัตให้กับงานวันนี้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ท่านก็นะเป็นนะนักศึกษาเราก็เอานักศึกษาผู้ใหญ่เนี่ยนะอ่าน นะครับนะเรียนเชิญครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
นะครับที่จบลงไปนะครับ คือคุณบุษรออับดุลลอฮ์ นะครับก็ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความสลามัตรอมัตให้กับผู้ที่อัญเชิญอัลกุรอานตลอดจนนะครับผู้ที่รับฟังทุกท่าน นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญ ฮัจญะห์ดาวดวงใจปาลาเล่ประธานในพิธีขึ้นสู่ด้านบนเวที เพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานวันแห่งครอบครัวคุรุสัมพันธ์ อิสลามแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ หน่วยสอบที่ 48 และนะครับขอเชิญ ฮัจญะห์ทิพวรรณเอี่ยมบุญยฤทธิ์นายกสมาคมสตรีมุสลิมจังหวัดตราดประธานจัดงานกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ แต่ก่อนที่เราจะกล่าวรายงานนะครับเราก็จะมอบใบประกาศนียบัตร กล่าวก่อน นะ ครับนั่นทำไปแล้ว ครับนะ ขอเรียนเชิญนะครับนะท่านประธานจัดงานฮัจญะห์นะทิพวรรณเอี่ยมบุญยฤทธิ์นายกสมาคมสตรีมุสลิมจังหวัดตราดประธานจัดงานกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้เรียนเชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เรียนฮัจญะห์ดาวดวงใจปาละเล นายกสมาคมสมาพันธ์สตรีมุสลิมแห่งประเทศไทย ท่านอิหม่ามประจำมัสยิดในจังหวัดตราดทุกท่าน คณะครูและคณะกรรมการหน่วยสอบที่ 48 จังหวัดตราด และผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ ดิฉันนางทิพวรรณเอี่ยมบุญยฤทธิ์ นายกสมาคมสตรีมุสลิมจังหวัดตราด ประธานจัดงานวันแห่งครอบครัวคุรุสัมพันธ์หน่วยสอบที่ 48 จังหวัดตราด ในนามของคณะกรรมการจัดงาน คณะครู นักเรียน ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้ การจัดงานครั้งนี้จัดขึ้นโดย ได้รับความร่วมมือและสนับสนุนจากหลายฝ่าย อาทิเช่น สมาคมคุรุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะครูโรงเรียนสอนศาสนาในจังหวัดตราด และคณะกรรมการมัสยิด และพี่น้องผู้มีจิตศรัทธา โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้คือ 1. เพื่อหารายได้ให้กับหน่วยสอบที่ 48 จังหวัดตราด เป็นทุนในการบริหารจัดการด้านการศึกษาของโรงเรียน และสถาบันสอนศาสนาในสังกัดหน่วยสอบ 2. เพื่อเสริมสร้างความรู้และเพิ่มพูนทักษะ ทางด้านวิชาการให้กับนักเรียน โดยจัดการทดสอบกิจกรรมทางด้านศาสนา และคัดเลือกตัวแทนนักเรียนของจังหวัดตราด เข้าแข่งขันในระดับเขตและระดับประเทศ 3. เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันทั้งพี่น้องมุสลิมและต่างศาสนิก ประสานความร่วมมือกันระหว่างองค์กรศาสนา หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน และในลำดับต่อไปดิฉันขอเรียนเชิญท่านฮัจญะดาวดวงใจปะละเล ประธานในพิธีได้กรุณาให้เกียรติมอบใบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา พร้อมกล่าวให้โอวาทและเปิดงาน วันแห่งครอบครัวคุรุสัมพันธ์หน่วยสอบที่ 48 ต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่อยนะครับนะค่อยๆ ตอนนี้มาตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้มาต่อนี่ ครับโอเค ลำดับต่อไปนะครับขอ
นักเรียนฟัดดูไอ หน่วยสอบที่ 48 จังหวัดตราด ขอให้สัตยาบันว่า จะยืนหยัดในศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้า จะยึดแนวทางศาสดาเป็นวิถีชีวิต จะสถิตในเคารพต่อบิดามารดา จะเชื่อฟังวาจาของครูอาจารย์ จะนำความรู้ที่ได้รับไปปฏิบัติ จะปฏิวัติสังคมสู่อิสลาม จะประณามในศีลธรรม และจะยึดธรรมะเป็นที่ตั้ง ณ ที่นี้ ข้าพเจ้าขอให้สัตยาบัน
มีมารยาทอันดีงาม มีศาสนาเป็นที่ตั้ง สังคมแห่งนั้นก็จะเป็นสังคมที่ดี มีคุณภาพ เป็นสังคมที่ได้รับการกล่าวขานที่ดีสืบไป จงเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ เพื่อนที่ดีของเพื่อน เยาวชนที่ดีของชาติ ศาสนิกที่ดีของศาสนา ประชาชนที่รักสำนึกในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ รักและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ ผู้ซึ่งเป็นองค์ศาสนูปถัมภก ผู้ซึ่งรักพสกนิกรชาวไทยมุสลิมของพระองค์ตลอดมา นักเรียนทั้งหลาย วันนี้ที่พวกเราได้จบการศึกษา จงระลึกไว้ว่า นอกจากพ่อแม่ ยังมีคุณครูที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับเราจนเรามาถึงวันนี้ จงรำลึกถึงบุญคุณของครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะครูที่สอนศาสนาให้กับเรา วันหนึ่งสามารถที่จะตอบแทนหรือเยี่ยมเยียน หรือดูแลสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้กับครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชากับเรา นั่นคือบารักัตอันสูงสุดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเรา ขอให้ระลึกไว้ว่าเรามีทุกวันนี้เราเรียนจนจบได้ความรู้ศาสนาได้เป็นที่รักของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนสำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มีพระคุณกับเราที่สุดก็คือครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนพวกเรามา เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วอย่าลืมครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับเรา สำหรับหน่วยสอบที่
นะครับนะ อันดับสองนะครับเด็กชายอับดุลลอฮ์ ให้เด็กชายอาลิฟอับดุลลอฮ์นะครับเรียนเชิญครับ ตัวแทนจากโรงเรียนดารุลอูลูมนะครับเรียนเชิญครับ ต่อไปนะครับนาแววคอเตบนะครับเป็นตัวแทนจากโรงเรียนดารุลุมิดดีนด่านชุมพลของท่านอิหม่ามอิซาวงศมันเด็กชายคามิดวงศมันเรียนเชิญครับ อันดับ2นะครับเด็กชายอักกอลีมานาจากรอโรตุนอิสลามหนองบัวท่านอิหม่ามฮัจยีซันมารอ นะครับนะมองดีๆนะครับนะ ต่อไปนะครับสุนทรพจน์ นะครับนะสุนทรพจน์ นะ เด็กหญิงซาเฟียมูฮัมหมัดตาเฮดนูรุลอิสลามียะห์นักศึกษาผู้ใหญ่ที่จะขึ้นอ่านกุรอานข้างเวทีทั้งหมดเลยได้รับของจากนายกนะประธานจัดงานข้างเวทีเลยครับนักศึกษาที่อ่านกุรอาน นะข้างเวทีเลยครับ เด็กหญิงดาวิยาอันดับ2นะครับวรการบุรพาเชิญครับตัวแทนจากรอโรตุนอิสลาม นะครับอันดับ1จากนูรุลอิสลามียะห์เนินตาแมว นะครับ ต่อไปนะครับคัดลายมือนะครับนะเป็นตัวแทนจากหน่วยสอบ48เด็กหญิงซาลิมาบินฮาซันจากรอโรตุนอิสลาม หลานิยาวิยะนะกลุ่มสตรีมุสลิมะจังหวัดตราดด้วย นะครับยิ้มแป้นและป่านนี้นะครับ นะต่อไปอันดับ2นะครับเด็กหญิงนูรีนบุญประคองนะครับนะรอโรตุนอิสลาม
ยิ้มหน่อยลิ้นยิ้มหน่อย
นะครับ นักศึกษานะขอขอบคุณนะขอขอบคุณท่านนะ อาจารย์ดวงใจปาเล่ขอต่อ นะขอเรียนเชิญท่านนายกประธานแต่งของขวัญให้ มาได้ครับนะ หรือว่าท่านนายกเล็กนะ อาจารย์ดวงใจเดี๋ยวถ่ายรูปหมู่เดี๋ยวรอนั่งรอก่อนครับไปถ่ายรูปหมู่อีกสักทีนึง นะคนที่สองนะครับนะคุณสุไบดะ มหามานครับ นะคนที่สามนะครับมาเรียมพอกสนิท นะ มาเรียมพอกสนิท แล้วก็ นะฮัจญะฟาติมะวิรันโท บังยูโซไหนบังยูโซ นะ ฟาติมะแล้วก็ตะกี้ใครนะ นะ โตตัว ขึ้นเลยครับ นั่งยองๆก็ได้ กันนะครับอัลฮัมดุลิลละห์เวทีเราแข็งแรงนะครับนะภาพสวยๆนะครับนะ ระยองมาระยอง ภาษาระยองบนเวทีครับ
Dengarlah hai sobat, saat kau maksiat
พัดลมหัวฟ้านะครับเชิญบนเวทีครับ
dan kau bayangkan ajal mendekat,
อัลฮัมดุลิลละห์
apakan kau buat?
เห็นภาพเลย
Kau takkan selamat,
เป็นภาพที่สวยงามจริงๆนะครับ
pasti dirimu habis dan tamat.
นายก กลุ่มสตรีนะครับแล้ว ก็
Bukan ku sok taat sebelum terlambat,
นายกสมาพันธ์แห่งประเทศไทยนะครับดาวสมเด็จสารจุฬาราชมนตรีนะครับวันนี้ผ้าหัวสีฟ้าใสขาวสะอาด
ayo sama-sama kita taubat. Dunia sesaat,
มีนักเรียนผู้บริสุทธิ์มาร่วมถ่ายภาพด้วย
awas kau tersesat, ingatlah masih ada akhirat.
มีกลุ่มสตรีมีนักศึกษาผู้ใหญ่นะครับที่เป็นอาฮุลกุรอานอีกอาฮุลอัลลอฮ์นะครับคนนี้นักศึกษาด้วยอินชาอัลลอฮ์นะวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์
Ingat mati, ingat sakit,
นี่มายืน นี่ ได้ไหมมายืนข้างหลังนักเรียนก็ได้นะตัวสูงกว่านะ
ingatlah saat kau sulit. Ingat, ingat hidup cuma satu kali.
ขึ้นหรือว่าจะว่า ได้ไหมได้ไหม
Berapa dosa kau buat, berapa kali maksiat.
ข้างหลังก็ได้เนี่ยข้างหลังเนี่ยข้างหลังนักเรียนเนี่ย นักเรียนข้างหน้ามานิดนึงแล้วนักเรียนข้างหน้ามานิดนึงข้างหน้ามาสองเก้า
Ingat, ingat sobat, ingatlah akhirat.
เข้ามาอีกเข้ามาอีกพอ แถวที่สามเลยครับถอยเลยครับ
Cepat ucap astagfirullahalazim.
เข้าไปเลยครับอัลฮัมดุลิลละห์ นักเรียนแถวหน้าย่อกลับย่อกลับ เอาแถวหน้าย่อกลับเลยครับแถวหน้าย่อกลับเลย
Pandanglah ke sana, lihat yang di sana, mereka yang terbaring di tanah.
นั่นแหละสวย
Bukankah mereka pernah hidup juga? Kita pun kan menyusul mereka.
โอเคนะครับ แถวสองแถวสองให้ตรงหน่อยแถวสองให้ตรงหน่อย โอเคแถวสามนี่หน้าออกจากแถวหน้านะแถวว่านะครับ
Ingat mati, ingat sakit,
นะครับนะยิ้มหวานด้วยนะครับนะคนใจบุญอย่างนี้นะครับคนของสังคมอัลลอฮ์ให้วันนี้ที่บ้านเรามีแต่
ingatlah saat kau sulit. Ingat, ingat hidup cuma satu kali.
มีแต่โบ๊ทรัศมีนะครับนะ อย่างที่ประธานในพิธีบอกนะครับว่าเราอยู่ในหนทางของศาสนาที่เราเกื้อกูลนะครับนะเป็นศาสนาเราช่วยกันวันนี้เราจัดงานนะครับเพื่อการกุศลนะครับ
Berapa dosa kau buat, berapa kali maksiat.
ฮะ
Ingat, ingat sobat, ingatlah akhirat.
นี่เรื่องโอเค
Cepat ucap astagfirullahalazim.
Wow, ingat mati, ingat sakit, ingatlah saat kau sulit.
เอาอิหมัมยืนข้างนู้นนี่อิหมัมยืนข้างกูมิน
Ingat, ingat hidup cuma satu kali.
แล้วยืนข้างล่างอ่ะข้างกูมินไปได้ไปดิไป ไอ้ไวนี่ช้าว่ะ
Berapa dosa kau buat,
ข้างอุมินน่ะข้างอุมินน่ะ
berapa kali maksiat.
เออ
Ingat, ingat sobat, ingatlah akhirat. Cepat ucap astagfirullahalazim. Cepat ucap astagfirullahalazim.